คือจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่มีใครรู้เรื่องเลย
อืม
คือเขานอนหลับอยู่ในห้องเนี่ย แล้วก็นอนปกติใครผ่านหน้าห้องเขาจะต้องเรียกหมด วันนั้นเจ้าโด่งเขาก็เดินลงมาวันนั้นแม่ไม่เรียก โด่งมันก็มองเอ๊ะทำไมแม่ไม่เรียกทีนี้มันก็มีธุระ
อืม
มันก็ออกไปธุระกลับมามันก็มายืนหน้าห้องแม่ก็ไม่เรียกอีก
ค่ะ อืม
มันก็เลยเดินเข้าไปดูแม่ก็นอนอ้าปากแล้วนอนมองเพดานน่ะ
ค่ะ
มันก็เลยเอามือไปอังตรงจมูก เฮ้ยทำไมหายใจมันแผ่วขนาดเนี้ย
อืม
โด่งก็ตกใจ เรียกเด็กที่บ้านมาช่วยกันอุ้มไฟลงใส่รถ
ค่ะ
มาส่งห้องฉุกเฉินที่รามาปรากฏมาถึงปั๊บหมอบอกว่าออกซิเจนในตัวเริ่มจะหมดละ
แม่ดีขึ้นแล้วจนกระทั่งไปกลับไปอยู่บ้านได้แล้ว
ดี ปกติ ดีปกติทุกอย่างทุกวันก็ดีพ่อไม่อยู่บ้านด้วย
ค่ะ
พ่อถ่ายละครอยู่ พ่อถ่ายละครอยู่ฝั่งธน แล้วพ่อก็รีบบึ่งรถมาเลยมาถึงคุณหมอกำลังจะเอาท่อลงพอดี
คือว่า
เขาเนี่ยเขาไม่เคยรู้เรื่องว่าเขาเป็นอะไรเลย
อืม
ปัจจุบันนี้เขาเรียกว่าเขาแข็งแรง
อ้อ
ไม่บอกเลยก็บอกเขาเป็นไทรอยด์เท่านั้นแหละ
อืม
เวลาก็ขอให้เขาทานข้าวทานอะไรเยอะๆมันจะได้ไทรอยด์จะได้หายแต่ก็ไม่บอกอะไรที่มันร้ายแรงกับเขา
แสดงว่าตอนนี้คือโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงก็ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์ตลอดเลยใช่ไหม
ก็ มัน ก็บอกลำบากอะลูก
ค่ะ
คือมันก็ดีอะ
เออ
ปกติก็เหมือนคนธรรมดาเนี่ยแต่เวลามันจะมามันก็มาวูบเลยทีเดียวเนี่ยมัน
มาแบบไม่ได้ให้ตั้งตัวเลย
ไม่ให้ตั้งตัวเลย นอนอยู่เนี่ยบางทีเขาหายใจเนี่ยอ่อนลงอ่อนลงอ่อนลงก็เพิ่งทราบ
อืม หลังจากเข้าโรงพยาบาลครั้งที่สองเนี่ย
ครั้งหลังรู้มาแล้วว่าความเหนื่อยอ่อนแรงแต่ก็ไม่นึกมันจะร้ายแรงแล้วก็ไม่นึกมันจะร้ายแรงขนาดนี้มันเต็มร้อยอยู่แล้วล่ะพ่อน่ะกำลังใจเต็มร้อยคือเราต้องคิดว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด แต่ก็ไม่อยากให้มันเกิดตลอดตลอดเพราะไม่รู้ว่าเขาเปิดให้เฝ้ามาแหละพ่อก็มาตลอดเราช่างมันเถอะ
อืม
เรายังแข็งแรงอยู่เอาเขาให้รอดเถอะเราเป็นอะไรช่างมันปกติหมดทุกอย่างมันถึงบอกงงมากมันเกิดอะไรขึ้นไง
อืมคือแสดงว่ามันฉับพลันมาก
มันฉับพลันไง แล้วเขาก็ปกติคุยเนี่ยบางทีเขาไปก็คุยจ้อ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 ยบอกหมอจะให้กลับบ้านแล้วเรื่องไม่ทานอาหาร
อืมคือทานไม่ลงหรือว่า
ๆอ๋อ
ทานมันทานพอทานแล้วเขาเหนื่อย
ไม่อยาก
แต่ตอนนี้คือไทรอยด์โรคเดิมคือไม่น่าเป็นห่วงแล้วใช่ไหม
ไม่น่าเป็นห่วงมันก็ยังมีอยู่แต่ก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่
สิ่งที่น่า
ไอ้กล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยแหละเนี่ยเพราะว่ามันสามารถจะไปได้ง่ายๆต้องบอกว่าระยะหลังเนี่ยมาตั้งแต่สิ้นปีมาเนี่ยตั้งแต่สิ้นปีที่แล้วเนี่ยถึงปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ได้ดีขึ้นเลยนะไม่เพิ่ม น้ำหนัก31โล เหลือ31โลแล้วความจำเขาสับสนตอนนี้สับสนมาก